นี่ หน่วยมันเป็นจั่งซี้ เห็นปะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อ นี่ เห็นปะ มันจะมีความฉ่ำอยู่นี่ กินได้เลยครับ เพราะว่าปลอดสารพิษ หอมครับ รสชาติกำลังดีเลยนี่ เนี่ย มันสิมีในมันอยู่ แต่ละหน่วยมันสิมีอยู่สองในครับ เอาไปเพาะ เนี่ย ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อนี่ มาเก็บเอาเลย มันร่วงอะ มันร่วงลงดิน มันก็ขึ้นเต็มเลย หน่วยเล็กหน่วยน้อย เต็มต้นเล็กต้นน้อย นี่ ข้างในมันเป็นจั่งซี้ครับ หอม เป็นยา กินได้เลย หวานนะนี่ หวาน ลูกนี่หวานนะ เพราะว่ามันฉ่ำแล้ว โอเค เดี๋ยวไปฝากอาจารย์พิมพ์ก่อน หลายครับ เต็มต้นเลย นี่ก็พามาเบิ่งอันชมพู่ ชมพู่น้ำดอกไม้ ชมพู่โบราณ ชมพู่หายาก โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามด้วยเด้อ นะ พี่น้องกันกับเบิ่งแยงเอากันเด้อ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ